มือใหม่หลายคนเข้ามาในตลาดด้วยความหวัง แต่จบด้วยการเติมเงินซ้ำแล้วซ้ำอีก เติมไปเรื่อยๆ เหมือนเอาเงินใส่ถัง ที่ก้นมันรั่ว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังพยายามหากำไร ทั้งที่ยังรักษาทุนไว้ไม่รอด คนส่วนใหญ่คิดว่าอยากทำกำไร แต่สิ่งที่พวกเขาควรคิดก่อนคือทำยังไงไม่ให้เงินทุนหาย ถ้าคุณยังไม่เข้าใจความหมายของคำว่ารักษาทุน คุณก็ยังไม่พร้อมทำกำไร คลิปนี้จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณ จากนักลุ้นเป็นนักรอด จากมือใหม่เป็นคนที่เริ่มมองตลาดอย่างผู้เล่นจริง ๆ ถ้าคุณฟังจนจบ คุณจะเข้าใจว่า การรักษาทุนไม่ใช่แค่เทคนิค แต่มันคือ รากฐานของอาชีพเทรดเดอร์ ความจริงที่โหดร้ายของตลาดคือ ตลาดไม่สงสารมือใหม่ ตลาดไม่สนว่าคุณเหนื่อยหรือเครียดขนาดไหน แต่ตลาดต้องการความผิดพลาดของคุณต่างหาก มือใหม่ส่วนใหญ่แพ้เพราะ อยากรวยเร็ว อยากรีบแก้คืน เทรดด้วยความรู้สึก เทรดด้วยอารมณ์ อยากได้กำไรเยอะๆ ทั้งที่ยังไม่รู้จักควบคุมความเสี่ยง ลองนึกภาพง่ายๆ คุณมีเงิน 10,000 บาท คุณอยากทำให้มันเป็น 20,000 แต่คุณเสีย 50% ก่อน เหลือ 5,000 คุณคิดว่าแค่เติมเงิน หรือกลับไปทำกำไรสักหน่อยก็จบ แต่ความจริงคือ คุณต้องทำกำไร 100%เพื่อกลับไปเท่าทุน คุณอาจจะทำกำไรได้บ้าง แต่ทุกครั้งที่ขาดทุน มันจะลึกกว่าเดิม เพราะไม่มีระบบที่รักษาทุนไว้ จำกฎตลาดง่ายๆ ขาดทุนมากเท่ากับต้องทำกำไรมากในการกลับมาที่เดิม นี่คือเหตุผลที่ตลาดกินมือใหม่ง่ายมาก ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่เก่ง แต่เพราะพวกเขาไม่รู้วิธีเอาตัวรอด แล้วทำไมมือใหม่ถึงไม่เคยรักษาทุน เพราะมือใหม่คิดแบบนักพนันไม่ใช่นักเทรด นักพนันคิดแบบนี้ หวังรวยเร็ว อยากได้รางวัลใหญ่ อยากชนะทุกไม้ กลัวว่าถ้าไม่เข้าเดี๋ยวจะพลาด แต่นักเทรดคิดแบบนี้ กลัวเสียทุนมากกว่าเสียโอกาส ยอมพลาดถ้ามันไม่ใช่จังหวะ รอได้ ไม่เร่งไม่รีบ เล่นเกมยาวไม่ใช่เกมไว มือใหม่มักคิดว่าตัวเองยังมีทุนให้เล่นอีก แต่ลืมไปว่าทุนหมดเท่ากับอนาคตหมด ความมั่นใจแบบผิดๆของมือใหม่คือ เดี๋ยวก็ได้คืน ตลาดต้องกลับมา แค่นี้เองเดี๋ยวก็ฟื้น แต่ความจริงคือ คุณกำลังเสี่ยงทั้งพอร์ตโดยไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างจริงที่มันเจ็บ สมมุติมีเงิน 50,000 เทรดแบบมั่นใจมากเพราะคิดว่าเห็นโอกาสชัด ตลาดสวน ลบ 5,000 ยังไหว ลบ 10,000 เริ่มเครียด ลบ 20,000 เริ่มลุ้น ลบ 30,000 เริ่มภาวนา แต่ตอนนั้นคนส่วนใหญ่จะไม่ cut loss เพราะรู้สึกว่าถ้าปิดตอนนี้เท่ากับยอมแพ้ สุดท้ายพอร์ตเหลือ 5,000 จากนั้นก็พูดว่ารอบหน้าเอาคืน แต่เหลือทุนไม่ถึง 10%แล้ว จะเอาคืนยังไง ตลาดไม่เคยแคร์อารมณ์ใคร ตลาดแค่ตัดคนที่ไม่รักษาทุนออกไปเรื่อยๆ หลักคิดของนักเทรดที่อยู่รอด นักเทรดมืออาชีพรู้ดีว่า การอยู่รอดสำคัญกว่าการทำกำไร เพราะเมื่ออยู่รอดได้ กำไรมันจะมาเองในวันที่ตลาดเป็นใจ การคุมความเสี่ยงสำคัญกว่าการอ่านกราฟถูก ทำไมนักเทรดเก่งๆ ถึงไม่กลัวพลาด เพราะเขารู้ว่าต่อให้พลาด10 ครั้ง พอร์ตเขายังไม่เสียหายหนัก แต่มือใหม่พลาดแค่ครั้งเดียว ก็จบแล้ว เพราะมือใหม่เทรดด้วยความโลภไม่ใช่ด้วยระบบ นักเทรดเก่งๆ ใช้ mindset แบบนี้ ขาดทุนได้ แต่ต้องขาดทุนอย่างจำกัด ผิดทางได้ แต่ห้ามพอร์ตเสียหายหนัก ถูกน้อยครั้งแต่ได้กำไรมากกว่าขาดทุน ไม่ต้องเก่งทุกวันแต่ต้องไม่เสียหนักในวันที่พลาด ทุกคนพูดเหมือนกันว่า ทุนคืออาวุธถ้าทุนหมดคุณไม่มีสิทธิ์ลั่นไกอีก คนที่รักษาทุนได้ คือคนที่เปลี่ยนจากผู้ล่าเป็นผู้รอด 6 กฎเหล็กของการรักษาทุน ข้อแรกเสี่ยงไม่เกิน 1-2% ต่อออเดอร์ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีเงิน 10,000 บาท อย่าเสียเกิน 100-200 บาทต่อไม้ นี่คือการซื้อเวลา ยิ่งคุณอยู่รอดนาน คุณยิ่งมีโอกาสเรียนรู้มากขึ้น ข้อ 2 ตั้ง stop loss ทุกครั้ง การไม่ตั้ง stop loss คือการยอมตาย การตั้ง stop loss คือการตั้งกรอบความเสี่ยง คนที่ไม่มี stop loss ไม่ใช่นักเทรด แต่คือนักภาวนา ข้อ 3 อย่าเทรดตอนอารมณ์ไม่นิ่ง ถ้าคุณเทรดเสียมาก่อนหน้านั้น หรือกำลังโมโห กดดัน อยากแก้แค้น สถานะพวกนี้ทำให้คุณพัง 100%อย่าเพิ่งเทรด ข้อ 3 อย่าเพิ่มล็อตเพราะอยากรวยเร็ว นี่คือพฤติกรรมที่ทำให้พอร์ตพังเร็วที่สุด ความโลภทำให้คุณไม่มองความจริง ต้องออกล็อตให้เหมาะสมกับพอร์ต ให้พอร์ตสามารถอยู่รอดได้ในระยะยาว ไม่ใช่ออกล็อตใหญ่แล้วพอร์ตปลิวไปต่อหน้าต่อตา ข้อ 5 เทรดเฉพาะจังหวะที่ได้เปรียบ อย่าเข้าเพราะเหงา อย่าเข้าเพราะเห็นคนอื่นเข้า อย่าเข้าเพราะกลัวพลาด ให้เข้าเพราะมันคือจังหวะที่ระบบสั่งให้เข้าเท่านั้น ข้อสุดท้ายมีสมุดบันทึกการเทรด นักเทรดที่ไม่มีประวัติการเทรดคือ นักเทรดที่ไม่รู้ว่าตัวเองแพ้เพราะอะไร บันทึกการเทรดช่วยลดข้อผิดพลาด บันทึกทำให้คุณเห็นพฤติกรรมที่ควรแก้ และเป็นแนวทางในการวางแผนการเทรดครั้งต่อไป ถ้าคุณรักษาทุนได้ นิสัยการเทรดคุณจะเปลี่ยน คุณจะไม่รีบเข้าไม้ คุณจะไม่เทรดเอาคืน คุณจะเริ่มคิดก่อนเสมอว่าถ้าเสียจะเสียเท่าไหร่ คุณจะไม่ใช้ล็อตที่เกินตัว คุณจะเห็นความสำคัญของระบบมากกว่าอารมณ์ คุณจะเริ่มเทรดแบบคนมีแผนไม่ใช่คนลุ้นโชค การรักษาทุนไม่ใช่เรื่องของเทคนิค แต่มันเป็นเรื่องของวินัย วินัยคือสิ่งที่มือใหม่ไม่มี แต่มืออาชีพทุกคนมี mindset ของคนรักษาทุน คิดเสมอว่าวันนี้รอดเท่ากับวันหน้ามีโอกาส เข้าใจว่าเราคุมตลาดไม่ได้ แต่เราคุมความเสี่ยงได้ ไม่ไล่ราคา ไม่แก้แค้นตลาด ไม่ใช่ทุกวันต้องกำไร ไม่ใช่ทุกไม้ต้องถูก mindset สำคัญกว่าเทคนิค เพราะถ้าคุณมีระบบที่ดีแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้ คุณก็พังอยู่ดี แต่ถ้าคุณมีวินัย ระบบธรรมดาก็ทำกำไรได้ในระยะยาว เรื่องจริงที่เปลี่ยนชีวิตนักเทรดหลายคน หลายคนให้ความสำคัญกับกำไรมากเกินไป พยายามหาวิธีเพิ่มกำไร ทั้งที่จริงแล้วสิ่งที่ควรทำคือ หาวิธีลดความเสียหาย เมื่อคุณลดการขาดทุนได้ กำไรจะเริ่มเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ สิ่งที่เปลี่ยนมือใหม่ได้มากที่สุดไม่ใช่ indicator สูตรลับ เทคนิคล้ำ แต่มันคือ วินัยในการรักษาทุน เพราะถ้าคุณไม่รักษาทุนผลลัพธ์ที่จะตามมาคือ พอร์ตจะค่อยๆเล็กลง ความมั่นใจจะเริ่มหาย อารมณ์จะแปรปรวน คุณจะเริ่มอยากแก้คืน คุณจะเริ่มเทรดหนักขึ้น ในที่สุด คุณจะเจอจุดที่เรียกว่า หมดไฟหมดทุนหมดโอกาส การรักษาทุนคือรากฐาน กำไรคือผลลัพธ์ คุณไม่สามารถหวังผลลัพธ์ได้ ถ้ารากของคุณยังอ่อนแอ จำประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจ กำไรเป็นรางวัลของคนที่รอดไม่ใช่รางวัลของคนที่เก่ง ตลาดไม่ได้เลือกคนที่ฉลาดที่สุด แต่เลือกคนที่ควบคุมความเสี่ยงดีที่สุด ถ้าคุณยังรักษาทุนไว้ไม่ได้ อย่าเพิ่งพูดถึงกำไร ถ้าคุณยังคุมอารมณ์ไม่ได้ อย่าเพิ่งฝันถึงอิสรภาพ การเทรดไม่ใช่การแข่งขันกับตลาด แต่คือการแข่งขันกับตัวคุณเอง ถ้าอยากอยู่รอด ให้เริ่มที่การรักษาทุน ถ้าอยากชนะระยะยาวให้เริ่มที่วินัย และถ้าอยากให้การเทรดเป็นอนาคตที่มั่นคง คุณต้องเริ่มจากประโยคง่ายๆประโยคนี้ นั่นคือ วันนี้ต้องรักษาทุนก่อนคิดทำกำไร แล้ววันหนึ่งคุณจะรู้ว่า สิ่งที่ทำให้คุณรวย ไม่ใช่กำไร แต่คือวินัยที่คุณสร้างทุกวัน ถ้าคุณชอบแนวคิดดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องแนวคิดนักเทรด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ